พามาชมกับสินค้าที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆอ่าอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีของอะไรเข้ามาใหม่บ้างไหมแล้วมันมีอะไรที่ใช้เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันอะไรแบบไหนเนาะวันนี้เราก็จะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็มาอธิบายให้ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับสำหรับสินค้าเข้าใหม่ในวันนี้นะครับ ก็คือเป็นพวกตระกูลสายอ่อนนะครับ สายอ่อนที่เข้ามาวันนี้ก็คือจะเป็นสายอ่อนในตระกูล Toyota Revo นะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยครับก็คือสายอ่อนเบรกหน้านะครับ Toyota Revo นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรุ่น สอง ดับเบิลยู ดี นะครับ ก็คือเป็น สี่คูณสอง นะครับ มันตัวนี้มันจะมีซ้ายขวานะครับ ใช้ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับ เผื่อใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วเวลาสายอ่อนเรา อ่าเกิดขาดหรือเกิดรั่วอะไรเงี้ย ถ้าเรารั่วข้างซ้ายก็คือต้องซื้อซ้ายรั่วข้างขวาก็คือต้องซื้อข้างขวานะครับ เพราะว่า ซ้ายขวามันไม่เหมือนกันนะครับ บอกไว้ก่อนเผื่อว่า ไปสั่งแล้วไม่ได้บอกข้างเขาเนี่ยบางทีมันมาปุ๊บมันก็จะ ใส่ก็ไม่ได้นะครับ ส่วนสายอ่อนเบรกหน้าอีกอีกเส้นนึงก็คือเป็นสายอ่อนเบรกหน้า Toyota Revo นะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่ ดับเบิลยู ดี ก็คือ สี่คูณสี่ นะครับ อันนี้ซ้ายขวาใช้เหมือนกันนะครับนะฮะก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ไม่เหมือน สี่คูณสอง นะ แยกนะครับ สี่คูณสี่ สี่คูณสอง ใช้คนละตัวนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้เป็นสายอ่อนเบรกหลัง Toyota Revo สี่คูณสอง นะครับ เป็นแบบนี้ สี่คูณสี่ นะครับ หน้าตาเหมือนกันแต่ว่ายาวกว่ากันสักนิดนึงนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือสายอ่อนคลัตช์นะครับ Toyota Revo นะครับ อืมประมาณนี้เนาะจะได้มีความเข้าใจตรงกันเวลาไปดูไปสั่งที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็คือดูแบบที่ผมบอกไปนะครับ จะได้ไม่ต้องเกิดข้อ ผิดพลาดในการสั่งนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อะไรที่จะมีอะไรที่มันเข้ามาใหม่เนี่ยเราก็จะอัดมาเราก็จะคลิปมาให้เพื่อนๆดูทุกๆคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับสายอ่อนทุกๆ รุ่นสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ